ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกร่งพอลุ้นแชมป์ไหม ส่อง 3 แผนแมนยูรองรับราสมุส ฮอยลุน เปิด 3 แท็กติกที่คาดว่าเอริค เทน ฮากกุนซือแมนเต็ดจะนำมาใช้งานในซีซั่นใหม่ หลังปิดดีลดึงราสมุส ฮอยลุนมาเสริมแนวรุกเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับอาตาลันตาในการคว้าตัวราสมุส ฮอยลุน กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาเข้าถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัว 70 ล้านยูโรบวก add-on ฮอยลุนวัย 20 ปีจะเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ที่ปีศาจแดงดึงมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ต่อจากเมสัน เมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษ และอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูน ขณะที่เดอะซันสื่ออังกฤษได้คาดการแผนการเล่นที่เอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์จะนำมาใช้งานในฤดูกาล 2023-2024 ไว้ 3 แท็กติกดังนี้ 1. ระบบ 4-3-3 แผนนี้ใช้โอนาน่าลงเฝ้าเสาส่วนแผงแบ็กโฟให้ดิโก้ดาโลหรืออารอน วาน-บิสซาก้ายืนแบ็กขวา ด้านลุค ชอว์ประจำการแบ็กซ้าย ขณะที่ราฟาแอล วารานกับลิซานโดร มาร์ติเนซยืนคู่เซนเตอร์แบ็ก ส่วน 3 แดนกลางใช้งานบรูโน่ แฟร์นันเดส กาเซมิโร่และเมาท์ขณะที่ 3 ประสานแนวรุกให้อันโตนี่ลากเลื้อยฝั่งขวา และมาร์คัส แรชฟอร์ดยืนด้านซ้ายตามถนัด โดยมีฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้า 2. ระบบ 3-4-3 หากเทนฮากต้องการเปลี่ยนแท็กติกมาเป็นหลัง 3 ก็สามารถส่งแฮร์รี่แม็กควายลงมาเล่นร่วมกับวารานและมาร์ติเนส ส่วนแผงกลาง 4 คนให้กาเซมิโร่ยืนคู่กับเมาท์ตรงกลาง ขณะที่เจดอน ซานโช่ลงมาเล่นริมเส้นฝั่งขวาและให้เจ้าหนูอเลฮันโด กานาโชเล่นด้านซ้าย ด้าน 3 แนวรุกให้บรูโน่กับแรชฟอร์ดยืนอยู่หลังฮอยลุนที่จะรับบทหน้าเป้า 3. ระบบ 4-4-2 หากเทนฮากต้องการปรับมาใช้ระบบหน้าคู่ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยดันให้แรชฟอร์ดมาเล่นร่วมกับฮอยลุน ส่วนมิดฟิลด์ 4 คนให้กาเซมิโร่ทำหน้าที่ตัวรับอยู่หลังคริสเตียน เอริกเซนและเมาท์ขณะที่บรูโน่คอยรับบทบาทปั้นเกมเป็นเพลย์เมเกอร์อยู่หลังคู่กองหน้า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอบคำถามนักข่าวแบบสุขุมอดใจรออีกนิดแล้วจะพูดถึงว่าที่ศูนย์หน้าคนใหม่ราสมุส ฮอยลุน เทนฮากกำลังเตรียมความพร้อมของทีมสำหรับเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมหรือเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทย หนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมาถามคือเรื่องศูนย์หน้าคนใหม่ฮอยลุนที่ตกลงค่าตัวกับอาตาลันตาได้เรียบร้อยแล้วคาดการจะดำเนินขั้นตอนต่างๆและการเซ็นสัญญาน่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมอยู่ในวงการฟุตบอลมานานอย่างแรกเลยเราต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเสียก่อนแล้วเราถึงสามารถพูดเรื่องนี้กันได้คุณต้องใจเย็นๆและปล่อยให้มืออาชีพจัดการเรื่องนี้เทนฮากกล่าว สำหรับตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ของแมนยูไนเต็ดได้นักเตะใหม่ไปแล้ว2คนคือเมสัน เมาท์กับอองเดโอนาน่าและกำลังจะได้คนที่3คือฮอยลุนซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นไปถึง166ล้านปอนด์ เผยเหตุวารานและกานาโชหลุดทัพผีบูดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงถึงสาเหตุที่ราฟาแอล วารานและอเลฮันโดร กานาโชไม่มีชื่อในนัดอุ่นเครื่องกับบรูเซียดอร์ทมุนด์ แมนยูไนเต็ดลงอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายในการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาด้วยการพบกับบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ลาสเวกัสในช่วงเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทย อย่างไรก็ตามราฟาแอล วารานกองหลังจอมเก่าและอเลฮันโดร กานาโชปีกดาวรุ่งต่างไม่มีชื่อในทีมทั้งตัวจริงและตัวสำรอง มีการเปิดเผยออกมาภายหลังว่าทั้งสองถูกตัดชื่อออกจากทีมเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ขณะที่อามัด เดียโลปีกดาวรุ่งอีกรายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมกับอาร์เซนอลทำให้ไม่มีชื่อในทีมเช่นกัน และต้องเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมเพื่อให้ทราบแน่ชัดว่าต้องพักรักษาตัวนานเพียงใด เทนฮากเชื่อโอนาน่าเปลี่ยนวิธีการเล่นผี เอริค เทนฮากเชื่อว่าอ็องเดร โอนาน่าจะสามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นของแมนยูไนเต็ดหลังจากที่ย้ายมาเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกคนใหม่ของทีม กุนซือชาวดัตช์วางโอนาน่าไว้เป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้หลังการจากไปของดาบิดเดคยา นายทวารชาวสเปนที่รับใช้ทีมมาอย่างยาวนาน แม้จะมีจอมเซฟขั้นเทพแต่ก็ยังมีคำถามเสมอเกี่ยวกับความสามารถในการใช้เท้าเล่นบอลของเดคยา เทนฮากชื่นชอบผู้รักษาประตูที่สามารถปั้นเกมจากหน้าปากประตูตัวเองเวลาที่ทีมเล่นเกมรุกซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่โอนาน่าคุ้นเคยอย่างมากในช่วงเวลาที่นายใหญ่วัย 53 ปีคุมอาแจ็กซ์ มือกาวชาวแคเมรูนขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งในการเล่นบอลด้วยเท้าและการผ่านบอลซึ่งแสดงให้เห็นมาแล้วในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับเรอัลมาดริดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แม้ผีแดงจะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ 0-2 และถึงแม้จะไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้แต่เทนฮากก็รู้สึกประทับใจสิ่งที่เขาได้เห็นจากนายทวารคนใหม่ของเขา เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมและมีโปรไฟล์ที่แตกต่างออกไปนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการเซ็นสัญญากับเขากับการมีเขาบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปในเกมของเรา โอนาน่าย้ายจากอินเตอร์มิลานมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นทำให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลอันดับ 3 รองจากเกป้า อาริซาบาลากาและอลิซอนเบเกอร์ ผีระวังอัลอาลีทุ่มแย่งปาดหน้าซิลอัมราบัตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเร่งมือปิดดีลคว้าโซฟิยานอัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าให้ได้โดยเร็วหลังอัลอาลีพร้อมทุ่มปาดหน้าซิลตัวไปครอง แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้หลังการเจรจาคืบหน้าไปมาก แต่ล่าสุดเลกิปสื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่าอัลอาลีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่เคยสนใจในตัวอัมราบัตมาหลายสัปดาห์ยังคงไม่ถอดใจและพยายามเซ็นสัญญาดึงตัวไปร่วมทีมให้ได้ ก่อนหน้านี้อัลอาลีเคยเจรจาเบื้องต้นพร้อมยื่นข้อเสนอราว 15 ล้านยูโรให้ฟิออเรนติน่าไปแล้วแต่ว่าตัวนักเตะไม่มีความสนใจย้ายไปเล่นในลีกซาอุเพราะต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป ทางนี้อัลอาลีคือทีมน้องใหม่ของลีกสูงสุดซาอุที่กำลังเปิดฉากและที่ผ่านมาก็ดึงแข้งดังร่วมทีมได้หลายรายไม่ว่าจะเป็นเอดูอาร์เมนดี้โรเบโต ฟีมิโน ริยาด มาเรสและล่าสุดเพิ่งเปิดตัวอาลองแซงแม็กซิแมงจากนิวคาสเซิล ชอเชื่อผีเสริมอีกนิดลุ้นทุกแชมป์ได้เลย ลุค ชอว์แบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้มั่นใจว่าทีมสามารถลุ้นแชมป์ในทุกรายการได้หากเสริมทัพเพิ่มอีก แมนยูไนเต็ดเคยมีช่วงที่มีโอกาสลุ้น4แชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว แต่สุดท้ายคว้ามาได้เพียงลีกคัพและจบอันดับ 3 ในลีก ซัมเมอร์นี้เอริค เทน ฮากกุนซือปีศาจแดงเสริมทัพด้วยการดึงเมสัน เมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากเชลซี และอังเดร โอนาน่าในทวารชาวแคเมรูนจากอินเตอร์มิลาน รวมถึงกำลังได้ลาสมุทฮอยลุนกองหน้าอาตาลันตามาอีกราย แต่ก็แยกทางกับดาบิดเดคามือกาวชาวสเปนที่หมดสัญญา ชอกล่าวถึงการเตรียมทีมก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ว่า ผมคิดว่าเราต่างตื่นเต้นกันมากๆ เรารู้สึกดีเยี่ยมสุดๆ การปรีซีซั่นได้ผลที่ดีมากหลังจากจบฤดูกาลที่แล้วได้น่าผิดหวัง ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นหลายอย่างในฤดูกาลใหม่นี้ เป้าหมายของเราตั้งแต่เริ่มฤดูกาลคือการคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกรายการที่เข้าร่วม และผมรู้สึกว่าหากเราเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทีมเพิ่มอีกทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ หลังจบเกมอุ่นเครื่องพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ตามเวลาประเทศไทย แมนยูไนเต็ดยังมีปรีซีซั่นอีก 2 นัดพบลองและแอตเลติกบิลเบาก่อนเปิดสนามพรีเมียร์ลีกด้วยการเล่นในบ้านพบวูฟวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม ต้องอยู่ต่อกาลาถกผีคุยราคาเฟร็ดไม่ลงตัวสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยว่ากาลาตาสรายยังไม่สามารถหาข้อยุติเรื่องราคาของเฟร็ดกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ มิดฟิลด์แซมบ้าย้ายมาในสมัยของโชเซ่ มูรินโญ่ด้วยค่าตัวถึง 52 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 เอริค เทน ฮากต้องการปรับปรุงขุมกำลังใหม่ของตัวเองก่อนเริ่มต้นซีซั่นและเฟร็ดน่าจะต้องเก็บของย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้ กาลาตาสรายคือตัวเต็งจะได้ลายเซ็นของแข้งทีมชาติบราซิลแต่รายงานอ้างว่าการเจรจาเบื้องต้นระหว่างทั้งสองสโมสรไม่สามารถตกลงเรื่องราคาของนักเตะได้และยังคงมีความต่างกันอยู่ รายงานดังกล่าวเกิดขึ้นหลังข้อเสนอแรกของทีมจากซุปเปอร์ลีกโดนปัดโดยไม่ได้ระบุจำนวนเงินแต่คาดว่าปีศาจแดงอยากได้ 20 ล้านปอนด์ ด้านฟูแล่มก็สนใจเซ็นสัญญามิดฟิลด์วัย 30 ปีที่เหลือสัญญาอีกเพียง 12 เดือนเท่านั้นแต่ก็ไม่สู้ราคาที่ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งเอาไว้เช่นกัน ลาซิโอหวังปาดกาลาซิลเฟรดเสริมกลางสโมสรลาซิโอแห่งเซเรียอาอิตาลีพิจารณาคว้าตัวเฟร็ดกองกลางแมนยูไนเต็ดเสริมทัพซัมเมอร์นี้แม้ต้องแข่งกับกาลาตาสรายที่เจรจาคืบหน้าไปมากแล้วก็ตาม รายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียว่าอินซีกรุงโรมที่ปล่อยเซอร์เกย์ มิลินโควิชซาวิชในซัมเมอร์นี้ให้อัลฮิลาลในซาอุดิโปรลีกต้องการกำลังเสริมตำแหน่งเบอร์ 6 จนปิ๊งแข้งบราซิเลียนซึ่งอยู่นอกแผนงานผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮาก ที่ผ่านมาเฟร็ดพลาดทัวร์ปรีซีซั่นอย่างสหรัฐโดยอ้างเหตุผลอาการบาดเจ็บแต่สื่อดังเชื่อว่าเพราะทีมอยากให้สะสางอนาคตจนลุล่วง ที่ผ่านมากาลาตาสรายแชมป์ซุปเปอร์ลีกตุรกียื่นเงื่อนไขส่วนตัวให้พิจารณาจนพอใจแล้ว ติดที่ราชสีห์อิสตันบูลยกเคาะค่าตัวกับยูไนเต็ดไม่ได้ช่องว่างตรงนี้เองที่ลาซิโอเห็นโอกาสแซงปาดหน้าคว้าร่วมงาน กรณีเคลียร์เฟดออกไปได้ปีศาจแดงก็สามารถเดินหน้าล่าโซฟิยานอัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าเต็มคันเร่งสนนราคาราว 35 ล้านยูโร ประธานสโมสรลาซิโอเผยซารี่สั่งเบรกคว้าเฟร็ด เคียราดิโอโลติโตประธานสโมสรลาซิโอเปิดเผยว่าเมาริโซซารี่สั่งเบรกการเซ็นสัญญากับเฟร็ดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฟร็ดเป็นหนึ่งในนักเตะที่คาดว่าจะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากลาซิโอ แม้มีโอกาสจะยื่นข้อเสนอแต่ซารี่ขวางเอาไว้เพราะว่าเขาอยากได้เปียวเตอร์ซิลินสกี้ของนาโปลีและซามูเอเล่ลิชชี่ของโตริโนมากกว่า ก่อนหน้านี้ผมเตรียมเจรจากับแมนยูไนเต็ดและยื่นข้อเสนอซื้อเฟร็ด แต่เมาริโซซารี่บอกผมว่าไม่เขาไม่ต้องการเฟร็ดโลติโตกล่าวกับเมสซาเจโรเขาทำแบบนั้นเหมือนกับโจนี่โลเซลโซเพราะเขาอยากได้เปียวเตอร์ซิลินสกี้และซามูเอเล่ลิชชี่มากกว่า เฟร็ดย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตในปี 2008 แต่มีโอกาสสูงที่จะย้ายทีมเพราะอยากหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เอริค เทน ฮากต้องการมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มแม้ได้เมสัน เมาท์เข้ามาแล้วแต่ปีศาจแดงจะต้องขายนักเตะในทีมออกไปก่อนท่ามกลางข่าวลือว่าสนใจโซฟิยานอัมราบัตของฟิออเรนติน่า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ